สิงห์คลองตันหน่อยคลองตันนะครับ มาลงมาหมด ขนาดเลยครับ
โอ้โห
ไปกิน
อะไรไม่ซ้อมมาเนี่ยผมข้าวบอกให้ตัดสั้นๆก็ไม่ตัดตัดหน้ายาวเยอะเลย ยอมแล้วยอมแพ้มึงแล้ว
เยี่ยไปพลาดที่ท่าไหนเนี่ย กินเยอะ
มันอายเขาด้วยแม่อายคนเขาจัดด้วย มันต่อยมวยรักษาหน้าคนจัดเขาเลย มวยบอกให้บังซ้ายบังซ้ายบังซ้ายแล้วก็ไปต่อยแล้วก็จับ
มวยก็เป็นตัวเลยครับ วันนี้ก็ขายของเก่าออกมาเยอะเลยครับ แทบจะหมดเลย แทบจะหมดไส้หมดพุงเลย
คนที่จะอ้วกได้เลย
กินไปก่อนชกตอนไหนไม่รู้ ไปกินตอนไหน ตอนกี่โมง 10 โมง
11 โมง
11 โมง
ครับ
อ้าว
วันนี้นี่เจ้า
เราต่อย
ธนดลครับแพ้ลงมา
ตอนบ่าย 2แล้วไปกิน 11 โมงอะ
เกิดอะไรขึ้นครับน้องวันนี้
ทำไม
ยังไม่เจ็บไม่อะไรครับ
ฮะ
อยู่ๆมันก็อืดประอมมันอ้วกมาเลย
อืม
ไม่เหนื่อยยังไม่เจ็บยังไม่อะไรเลย
ไม่เหนื่อย
ยังไม่เป็นไรนะครับอยู่ๆอ้วก
อ๋อมันอ้วก มันพระอืดพระอม
ใช่ ผมพูดตั้งแต่ ตอนเช้าเลยไม่มีอะไร คิดว่าไม่เป็นไรผมกินมาเรื่อยๆก็ปกติไม่เป็นไร อยู่พอต่อยอยู่ออก
อืม อ๋อ เราลดน้ำหนักเยอะไหม
ไม่ได้เยอะครับ
ไม่ได้เยอะ
4 โลปกติผมพูดอยู่อย่างเงี้ย
กิโลปกติ ครับ อันนี้ก็
เป็นไฟแรก
ถือว่า ร่างกายไม่ดีใช่ไหม
ร่างกายผมซ้อมมาดีมากเลยนะ
ครับ ซ้อมดีมาก
แต่ว่าไม่รู้ทำไมมันถึงมาอืดผมจุกก็ไม่ได้จุกครับอยู่พอจังหวะโดนเตะท้องมาปุ๊บอยู่มันขึ้นมาผมเลยอ้วก
อืม ฝากขอโทษแฟนมวยหน่อยน้อง
ขอโทษครับที่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับผม ไฟหน้าผมทำให้ดีนี้ครับ
ไฟหน้าทำให้ดีกว่านี้เนาะ
ทำให้ดีครับ
ขอบคุณครับ